สัมผัสโมเมนต์ณตรงนั้นจะได้แบบ เดี๋ยวนี้เป็นแงวดุเบอร์ ฮะ แงวดุอะไร <laughs> คนนี้ใช่คนเดียวกับรูปโปรโมทเมื่อวานไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ คนละคนนะคะ อันนั้น <laughs> รูปโปรโมทแซ่บมาก จริงเหรอ เขาดูเลือกรูปแปลกดี <laughs> ก็อาจจะสวยมั้งคะ ไม่รู้ แต่ว่า ก็น่าจะสวยแหละ เปลี่ยนมุมดูเป็นคนละคนเลย ใช่ รู้สึก ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งทุกคนก็จะได้เห็น ซี จี เอ็ม ในมีความโตขึ้นนะคะ เราอดไปงานเปิดตัว อา โอ หน่อย อ้าว ทำไมล่ะ ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าใครสะดวกก็อยากให้มาดูกันนะคะ จะได้มา สัมผัสโมเมนต์ณตรงนั้น เพราะว่า มันน่าจะเป็นความแปลกใหม่มากๆของ ของ ซี จี เอ็ม ที่แบบ ได้เพลงแบบนี้ แล้วก็ท่าเต้นเอยอะไรเอยแบบมันเป็นมูดที่แบบ ซี จี เอ็ม ยังไม่เคย ติดงานแต่เดี๋ยวไปหาวันอาทิตย์ อ๋อ มีไฮทัชด้วยใช่ไหม ทุกคนก็จะได้มา เห็นเราแบบใกล้ๆนะคะ สภาพเป็นยังไงนะคะ <laughs> สภาพหัวเปียกอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะหนีไปดู Marmink ควงไหม โอ้ รู้ได้ไงว่าจะควงไหมอะไร ต้องมาดูเอง โอเคทุกคนงั้น วันนี้ขอตัวก่อนละกัน เดี๋ยวจะไป เตรียมตัวคิดว่าจะเดี๋ยวซ้อมเต้นเองก่อน มามิ้งค์สู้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  รักน้อง น้องรัก <laughs> ขอยิ้มแฉ่งที
前しか向かねえ最後くらいは。